สวัสดีครับ ผม JakNatthaphon ครับสำหรับคลิปนี้เราจะมาทำการทดสอบ Orange Amp รุ่น CRUSH-20RT กันนะครับ เดี๋ยวขอวางกีตาร์แป๊บหนึ่งนะฮะ โอเคครับทุกคน ทีนี้เรามาพูดกันถึงเรื่องตู้แอมนะสำหรับแอมที่เป็นตำนานแล้วก็เป็นไอคอนที่มือกีตาร์ทุกคนน่าจะนึกถึงเนี่ยทางด้านเสียง clean เนี่ยก็น่าจะเป็นทางฝั่งแอม Fender นะแล้วก็ถ้าเป็นฝั่งเสียงแตกเนี่ยก็คงเป็นแอม Marshall นะทั้ง2แบรนด์นี้ก็เป็นตำนานไปแล้วนะครับแต่มันยังมีอีกหนึ่งตำนานนะที่ผมเนี่ยอยากจะเอามาแนะนำให้เพื่อนๆได้ทำความรู้จักกันนะครับนั่นก็คือ Orange Amp นะทีนี้เรามาลองฟังประวัติของ Orange Amp กันนะครับ Orange Amp เนี่ยก่อตั้งเมื่อปี 1968 นะครับโดยคุณคลิฟ คูเปอร์นะและในยุคนั้นเนี่ยก็เป็นยุคที่เฟื่องฟูของฮิปปี้มากๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงนั้นเนี่ยแอม Orange เนี่ยถือว่าได้รับความนิยมอย่างมากนะครับเพราะทั้งเรื่องสีสันที่แบบสวยโดดเด่นเข้ากับยุคนั้นเป็นอย่างมากแล้วก็เสียงที่เป็นเอกลักษณ์นะครับโดยคุณคลิฟคูเปอร์เนี่ยก็ได้สร้าง Orange Amp ที่โรงรถของเขานะครับด้วยวัฒนธรรมฝรั่งนะเราสังเกตเนี่ยหลายๆ product ระดับโลกเนี่ยสร้างจากโรงรถนะอย่างเช่น Apple เนี่ยคอมเครื่องแรกที่ Apple สร้างเนี่ยก็สร้างจากโรงรถนะครับแล้วตัวคุณคลิฟคูเปอร์เองเนี่ยเขาก็เป็นแบบช่างอิเล็กทรอนิกส์นะในช่วงนั้นเนี่ยแอมที่มีขายอยู่แล้วเนี่ยส่วนตัวเนี่ยเขารู้สึกว่าเสียงมันแข็งกระด้างไปหน่อยนะครับเขาก็เลยแบบได้ทำการคิดค้นแอมขึ้นมาใหม่ในแบบที่เขาชอบเองนะครับโดยที่เขาพยายามสร้างให้แอมของเขาเนี่ยมีเสียง clean ที่นุ่มที่กังวานไพเราะนะครับแล้วทางด้านเสียงแตกเนี่ยก็ยังให้คงความเป็น British Sound ที่มีเสียงแตกที่ดุดันในสไตล์แบบร็อกอังกฤษนะครับเดี๋ยวขอหยิบแอมให้เพื่อนได้ดูใกล้ๆกันอีกทีนึงนะครับส่วน Orange Amp เนี่ยที่สร้างชื่อมากๆเลยนะก็คือรุ่น AD 30นะครับแล้วก็มีศิลปินระดับโลกใช้อยู่หลายท่านนะครับหนึ่งท่านที่เพื่อนๆทุกคนน่าจะรู้จักนะครับก็คือจิมมี่เพจนะและปัจจุบันเนี้ยจิมมี่เพจก็ยังใช้ Orange Amp อยู่นะครับรวมถึงคุณคลิฟคูเปอร์เนี่ยผู้ที่สร้าง Amp Orange เนี่ยก็ยังมีชีวิตอยู่นะถือได้ว่าเป็นตำนานที่ยังมีลมหายใจอยู่นะครับโอเคทีนี้เรามาพูดกันถึงเรื่องสเปคของตู้แอมตัวนี้กันนะครับ CRUSH-20RT ตัวนี้นะครับ Preamp เนี่ยเขาก็เป็นระบบทรานซิสเตอร์นะครับซึ่งทรานซิสเตอร์เนี่ยข้อดีก็คือจะทำให้ตู้แอมเนี่ยน้ำหนักเบานะครับแล้วก็จะดูแลง่ายกว่าแอมหลอดนะครับทางด้านดอกลำโพงเนี่ยตัวนี้ก็จะใช้ดอกลำโพง8นิ้วนะครับแล้วอีกจุดหนึ่งที่เด่นมากๆแล้วก็เป็นดีไซน์ของทาง Orange Amp นะครับก็คือหน้ากากตรงนี้นะครับเขาจะใช้เป็นลักษณะที่เป็นแบบเชือกถักนะครับตรงนี้สวยมากๆเลยรวมถึงโลโก้ตรงนี้นะก็จะมีความแบบหรูหรานะสไตล์อังกฤษนะครับต่อไปนะครับเรามาดูกันที่ด้าน Preamp นะครับตรงนี้นะจะเห็นว่าสีสันเนี่ยก็ทำออกมาสวยนะจะเป็นแบบโทนสีขาวมีสีดำกับสีส้มตัดนะครับ ก็เป็น preamp ที่มีทั้งหมดนะ2 Channel นะครับ ก็คือ Channel Clean นะครับ แล้วก็ Channel Dirty นะ Dirty นี่ก็คือเป็นเสียงแตกนั่นแหละ ตรงนี้นะเขาก็จะมี toggle นะ เราก็สามารถปรับขึ้นสลับ Channel ได้เลยนะครับ EQ ที่ให้มาเนี่ยมีทั้งหมด 3 band นะ ก็คือมี Treble มี Middle แล้วก็มี Bass นะครับ แล้วก็จะแยก Volume นะครับ ก็คือ Volume ของฝั่งเสียง clean นะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะเป็น volume ของฝั่งเสียงแตกก็จะเป็นปุ่มนี้นะครับที่เขียนว่า Dirty นะ ส่วน gain เนี่ยก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ไว้ปรับ gain นะมากน้อยอยู่ตรงนี้เลย แล้วข้อดีอีกอย่างคือตรงเนี้ย volume ของ Channel Clean กับ Channel แตกเนี่ยมันจะแยกกันอย่างอิสระเลยนะครับ แล้วแอมเนี้ยมันก็ยังอยู่ใน way ของแอมซ้อมนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เขาให้มาเนี่ยค่อนข้างครบกับการเอาไปซ้อมนะ ก็จะมี reverb นะ ซึ่ง reverb ตรงเนี้ยมันจะเป็นระบบที่เป็น reverb แบบระบบดิจิตอลนะครับ แต่ว่ามันจะต่อแยกกับวงจรอนาล็อกของ preamp นะ ไม่ได้ต่อเชื่อมกันนะครับ ข้อดีของมันเนี่ยก็เป็นเรื่องของความคงทนนะครับ พอเป็นระบบดิจิตอลเนี่ยมันคงทนกว่าที่เป็น spring reverb จริง ๆ แล้วมันก็ทำให้น้ำหนักเบานะครับ หรือถ้ามันเสียเนี่ยมันก็ซ่อมง่ายกว่าเยอะเลยนะครับ ฟังก์ชันต่อมานะครับเขาก็จะมีรู headphone ให้ตรงนี้นะครับ เราสามารถเสียบใส่หูฟังซ้อมได้เลยนะครับ แล้วก็อีก option หนึ่งตรงนี้มี aux in ด้วยนะครับ เราสามารถเอาแบบโทรศัพท์ต่อสาย aux in เข้าไปนะครับสำหรับเพื่อนๆบางคนเนี่ยที่อยากเอาไว้ซ้อมเนี่ยก็สามารถเปิดเพลงเปิด backing track ซ้อมได้นะครับ แล้วเรามาดูที่ด้านหลังกันอีกสักนิดนึงนะครับ ตรงนี้ก็ดีไซน์สวยนะ จะเป็นแผ่นเหล็กสีขาวนะครับ ข้างหลังเนี่ยที่เป็นขึ้นรูปเท้าตรงนี้นะครับ ก็จะเอาไว้ใส่แบบพวก footswitch นะสำหรับบางคนถ้าเกิดแบบเราเอาไปซ้อมกับวงจริงๆเนี่ยอยากจะเอาเปลี่ยน Channel เป็นเสียงแตกหรือเสียง clean เนี่ยก็ใช้ footswitch แบบมาตรฐานตรงนี้มาเสียบได้เลยนะครับ และตรงนี้ก็เป็นรูปลั๊ก AC นะ แล้วก็เป็นสวิตช์เปิดปิดนะครับ แล้วยังมีอีกหนึ่งจุดผมเกือบลืมพูดไปแล้วนะครับ อันนี้เจ๋งมากแล้วก็ได้ใช้งานจริงแน่นอนนะครับ ก็คือตรงนี้ยังมี tuner ด้วยนะอยู่ข้างล่างนะ เวลาเราซ้อมเนี่ยผมเองเนี่ยหงุดหงิดบ่อยๆนะ ที่ต้องไปหยิบหา tuner นะ ตรงนี้ก็สามารถกดแล้วก็ใช้ tuner ของเขาได้เลยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันนะ ขอผม set up อุปกรณ์แป๊บหนึ่ง ว้าว ก็ให้เสียงที่แบบกังวานแล้วก็ใสๆเพราะๆมากนะครับ ทีนี้เรามาดู option แรกนะผมใช้ tuner ก่อนเลยนะครับ กดลงไปนะครับ ทีนี้มันก็เข้าโหมด tuner ได้เลยนะผมขอตั้งสายแป๊บนึง เราจะเห็นว่าเวลามันเพี้ยนต่ำมันก็จะขึ้นสีแดงฝั่งนี้นะ ถ้าเพี้ยนสูงก็จะขึ้นสีแดงอีกฝั่งหนึ่ง ประมาณนี้นะครับกับ tuner นะ โอเค ทีนี้เรามาลองดูที่ Spring Reverb นะ ถ้าเกิดผมปิด Reverb ไปเลยนะ อันนี้ก็จะเป็นแบบเสียงกีตาร์เพียวๆนะ มันก็จะดิบๆด้านๆไปหน่อยนะครับ เวลาเราซ้อมผมว่าเราก็ต้องการอารมณ์ที่มันชุ่มฉ่ำนะ หรือว่าลองเปิดแบบเต็ม max ไปเลยนะ มันก็เป็นแบบ feel แบบ Spring Reverb นะ ซึ่งตรงเนี้ยต่อให้เปิดเต็มเนี่ยผมว่ามันก็ยังแบบไม่ฟุ้งจนเกินไปนะ ต่อไปนะครับเดี๋ยวเราลองมา test พวก volume นะจริงๆเนี่ยเปิดประมาณนี้ตรงกลางอ่ะมันก็ค่อนข้างพอดีนะสำหรับที่แบบอย่างผมเนี่ยเล่นที่คอนโดก็ไม่ดังจนเกินไปนะครับแล้วก็พอเป็นทรานซิสเตอร์เนี่ยข้อดีอย่างหนึ่งคือเราไม่จำเป็นจะต้องเปิดแบบดังมากก็ได้นะมันไม่เหมือนพวกแอมป์หลอดที่แบบบางทีมันต้องเปิดดังๆเพื่อให้หลอดมันขับพลังออกมาได้เต็มที่อันนี้เปิดเท่าไหนก็ค่อนข้างให้เสียงที่แบบคงที่หมดนะครับอย่างเปิดเบาเนี่ยเสียงก็ยังเต็มอยู่นะ หรือถ้าเปิดดังๆเลยอันนี้ลองเปิดดังดูนะ อันนี้ก็อาจจะดังไปนะเดี๋ยวผมโดนด่าประมาณนี้ประมาณครึ่งเนี่ยครับกำลังดี ทีนี้นะครับเราสังเกตว่าพอเป็นตู้แอมเนี่ยมันจะมี headroom ที่ค่อนข้างเยอะนะเวลาเราอัดเสียงเนี่ยเราก็ต้องดูว่าเฮ้ยถ้าเกิดแบบมันอ้วนไปมันหนาไปเนี่ยเราก็มาเนี่ยใช้พวก EQ พวกนี้ให้เป็นประโยชน์นะเดี๋ยวผมลอง test ดูนะส่วนตัวที่เล่นอยู่เนี่ยผมแอบรู้สึกว่ามันแบบหนาๆไปหน่อยนะ ผมก็มาอาจจะ cut เบสลงไปอันนี้แล้วแต่รสนิยมเลยอ่ะ cut เบสเพิ่มกลางเพิ่มแหลมนะครับ ส่วนตัวผมจะชอบเสียง clean ประมาณนี้นะซึ่งบางคนก็อาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยเบสมันไม่มีตรงนี้ก็แล้วแต่การใช้งานแล้วแต่ความชอบนะ อ่ะลองเพิ่มแหลมเยอะๆซิเป็นยังไง ส่วนใหญ่แหลมเนี่ยผมไม่ค่อยกลัวนะเนี่ยขนาดบิดสุดนะผมว่ามันยังได้อยู่เลยนะลองเพิ่มกลางหน่อยนะ โอ้โหเสียงสะใจดีนะครับตรงนี้มันเป็นแอมเสียง clean ที่ค่อนข้างหวานมากเลยนะแล้วด้วยที่แบบ body มันเล็กเนี่ยผมว่ามันจะมีความแบบ cut through พุ่งๆมากกว่าตู้แอมใหญ่นะครับซึ่งผมเคยเห็นนะว่าจอห์นเมเยอร์เนี่ยบางอัลบั้มที่เขาอัดเนี่ยเขาเลือกใช้แอมเล็กนะเพราะว่าแอมเล็กมันก็จะมีแบบ character อะไรบางอย่างที่แอมใหญ่มันก็ให้ไม่ได้นะครับตรงนี้ก็แล้วแต่ความชอบส่วนบุคคลนะแต่ส่วนผมเนี่ยแอมเล็กเวลาเอามาอัดกีตาร์เนี่ยผมก็ค่อนข้างชอบนะทีนี้เราปรับแฟลตไว้ก่อนอ่ะเดี๋ยวเราลองมาดูภาคเสียงแตกครับก็ง่ายๆเลยนะเราปรับปุ่ม Dirty นะครับกด Toggle ลงไปนะตรงนี้เป็นเสียงแตกแล้วลองดูนะครับ วู้ก็สะใจมากนะตรงนี้ที่ผมเคยพูดนะผมชอบมากๆนะครับเสียงแตกเวลาที่มันอยู่ที่ preamp เนี่ยมันจะแบบให้พลังขับที่แรงมากนะเดี๋ยวผมลองเปิด gain เต็มๆเลยนะซึ่ง gain เต็มเนี่ยผมว่ามันก็น่าจะมีผลกับพวก volume นะเราก็ต้องเบา volume ลงมาหน่อยอึ๊บอ่ะลองดู ทีนี้ถ้าเกิดแบบมันแหลมไปเราก็ลดแหลมลงหน่อยเพิ่มกลางเลยสมมติว่าเราจะเอาเสียงไว้โซโล่นะอ่ะ cut เบสลงมานิดนึง คืน gain มานิดนึงเพิ่ม volume หน่อยนึงลองดูครับ สะใจมากครับทีนี้เวลาใช้งานจริงๆเนี่ยสมมุติว่าถ้าเกิดแบบเราอยากใช้แบบ delay เนี่ยการที่มันแตกหน้าตู้อย่างเงี้ยมันเอา delay มาต่อข้างหน้าไม่ได้นะครับผมก็มีวิธีนะผมปิด reverb ไปเลยแล้วเดี๋ยวเราไปใส่พวก delay reverb plugin ในคอมนะอ่ะเดี๋ยวลองฟังกันดูว่าใส่ออกมาแล้วเป็นยังไงนะตอนนี้ผม add delay add reverb เข้าไปที่ plugin ที่คอมเรียบร้อยแล้วลองฟังกันดูนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ก็คือการใส่ delay ใส่ reverb ใน plug-in นะครับ เดี๋ยวเรามาลองทดสอบแบบ gain น้อยๆกันบ้างนะครับ อันนี้ผมก็แบบปรับ gain ลงมาสัก ประมาณ 11 โมงแล้วกันนะอ่ะแล้วมาลองฟังกันดูครับ ถ้าเกิดมันดังไปแล้วก็ลดที่ dirty ก็คือ volume ลงหน่อยปุ๊บอ่ะเพิ่ม gain ขึ้นอีกนิดนึง feel นี้มันก็จะยังเป็น feel แบบ overdrive อยู่นะ โอเคครับ ทีนี้เดี๋ยวเราลองมาดูอีกอันนึงนะครับ ผมกลับมาที่โหมด clean ก่อนนะ แล้วก็เป็น aux in นะ เดี๋ยวผมจะเอา iPad มาลองเสียบ aux in เข้าไปดูนะครับ เอาไว้ซ้อมกับ backing track ครับ ก็ไม่มีอะไรยุ่งยากครับ iPad 1 เครื่องนะ แล้วก็เป็นสายแบบอย่างเงี้ย สายเล็กๆนะครับ อ่ะ เสียบที่ iPad แล้วก็เข้ามาที่ aux in ตรงนี้นะ ปึ๊บ นานเรียบร้อย ทีนี้เดี๋ยวผมลองเปิด backing track ดูสักหนึ่งเพลงนะ จะเห็นนะครับว่า backing track เนี่ยมันก็จะออกที่ลำโพงเลยนะ ทีนี้เวลาเราดังเบาเนี่ยเทคนิคส่วนตัวนะครับ เวลา balance นะเราก็อาจจะแบบไป balance ที่แบบ iPad เอานะ เหมือนอย่างเงี้ยผมเปิดอยู่ใช่ไหมเนี่ยถ้าผมอยากให้ backing track ดังก็ ประมาณนี้นะครับกับการทดสอบ Orange Amp 20RT นะครับ ส่วนตัวผมนะก็คิดว่าใน way ของแอมป์ซ้อมเนี่ยรุ่นนี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจนะครับ แล้วเนื่องด้วยจากราคามัน 5,000 เนี่ยเป็นอะไรที่คุ้มค่ามากๆนะครับ อันดับแรกนะคือเราได้แบรนด์ระดับตำนานอย่าง Orange Amp แล้วก็ได้แอมป์ที่มี character เสียง clean ที่ชัดเจน มี character เสียงแตกที่เป็นเอกลักษณ์นะครับ และสำหรับรุ่นนี้นะก็ผลิตที่ประเทศจีนนะครับ ทีนี้ทำไมเขาไม่ผลิตอังกฤษเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นเรื่องของการที่เขาเนี่ยอยากให้ราคาเนี่ยมันสามารถเอื้อมถึงได้นะครับ ลองนึกภาพตามนะ ถ้าเกิดรุ่นนี้เนี่ยทำที่อังกฤษนะผมว่าราคาเนี่ยไม่ต่ำกว่า 30,000 นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าตรงนี้มันเป็นตัวเลือกในราคาย่อมเยาเหมาะกับช่วงแบบเศรษฐกิจแบบนี้นะครับ แล้วโดยรวมในงานเนี่ยที่ผมได้ทดสอบทดลองหยิบจับเนี่ยผมคิดว่าคุณภาพทั้งหมดเนี่ยของมันโดยรวมนี่นะ ก็ไม่แพ้งานแบรนด์อังกฤษเลยนะครับ และสำหรับเพื่อนๆที่ดูแล้วเนี่ยแบบข้องใจอยากจะสัมผัสว่าเฮ้ยมันดีจริงไหมมันสวยจริงไหมนะครับ ไว้รอโควิดคลี่คลายนะครับ สามารถเข้าไปทดลองทดสอบได้ที่ร้าน RockPlanet นะครับ หรือว่าถ้าใครเนี่ยสนใจอยากสั่งซื้อทางออนไลน์เนี่ยก็เข้าไปดูได้ที่เพจทาง Facebook RockPlanet นะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณร้าน RockPlanet ด้วยนะครับ ส่ง Orange Amp ตัวนี้มาทดสอบให้เพื่อนๆได้ฟังเสียงกันนะครับ แล้วยังไงนะครับ อย่าลืมนะช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องให้ผมด้วยนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะพุ่งทะยานไปที่ 30,000 ซับนะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่ติดตามนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อๆไป สวัสดีครับ